ฮัจญ์ภารกิจใหญ่สุดท้ายในชีวิตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ในหลักการอิสลามพอพูดถึงสิ่งที่ท้ายๆนะถ้าพี่น้องลอง list ดูนะล้วนเป็นสิ่งที่มีความสำคัญทั้งสิ้นเช่นช่วงสุดท้ายของกลางคืนเป็นช่วงที่ดูอามุสตะญาบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดูอาของคนที่ได้ดูอาในช่วงสุดท้ายของกลางคืนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนบีคนสุดท้ายโลกหน้าคือโลกสุดท้ายอัลอาคิเราะห์แปลว่าโลกสุดท้ายคอยรุนและกามินัลอูลามันดีสำหรับท่านนบีมากกว่าในโลกนี้แล้วก็ถ้อยคำสุดท้ายของชีวิตมันกานะอาคิรุกะลามิฮิลาอิลาฮิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์ใครที่ถ้อยคำสุดท้ายเนี่ยคือลาอิลาฮิลลัลลอฮ์จะได้เข้าสวรรค์แต่นั้นในอิสลามเดี๋ยวว่าสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอนเป็นต้นหรือช่วงสุดท้ายของวันศุกร์ละหมาดคือก่อนจะให้สลามคือช่วงเวลาสุดท้ายเนี่ยเป็นดุอามุสตะญาบเป็นต้นและพี่น้องลองคิดดูว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนบีคนสุดท้ายความสำคัญนบีคนสุดท้ายนะและจะเป็นอย่างไรถ้าหากเราจะพูดถึงกิจกรรมสุดท้ายในชีวิตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นการคัดเลือกให้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือการทำฮัจญ์ดังนั้นฮัจญ์เนี่ยมันจึงเป็นบทสรุปชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบทสรุปประวัติศาสตร์ของการมีนบีและรอซูลมาทั้งหมดหมายถึงว่าฮัจญ์เนี่ยจะเป็นภารกิจสุดท้ายที่นบีคนสุดท้ายที่จะได้ปฏิบัติในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตก่อนที่โลกนี้จะไม่มีนบีอีกต่อไปแล้วผมทำหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าไปฮัจญ์กับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำหะดีษที่ยาวที่สุดที่พูดถึงการนำฮัจญ์เรียกว่าชื่อหะดีษคือหะดีษญาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหนึ่งสองหนึ่งแปดหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมเป็นเนื้อหาที่ยาวนานคนที่อ่านคนที่ศึกษาเนี่ยสามารถที่จะอ่านสามารถที่จะศึกษาแบบในเชิงของประวัติแบบอ่านแบบเพลินๆได้นะครับหรือว่าจะอ่านแบบเอาบทเรียนโดยตรงก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าจะอ่านสำหรับคนที่ต้องการจะไปทำฮัจญ์แล้วก็ไปทำอุมเราะห์นะฮะก็ได้เช่นเดียวกันและเป็นเนื้อหาที่พอผมได้ศึกษาจากหะดีษบทนี้แล้วเนี่ยแล้วก็มาเขียนเรียบเรียงเป็นหนังสือเล่มนี้นะทำให้เราเนี่ยผมทำฮัจญ์ทำแล้วก็เคยไปทำฮัจญ์หลายครั้งใช่ไหมครับแต่พอมาอ่านหนังสือเล่มนี้หมายถึงว่าอ่านหะดีษบทนี้แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าฮัจญ์มันมีความหมายเป็นอย่างมากและรู้เลยว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้ฮัจญ์เป็นรุกนอิสลามข้อสุดท้ายและเป็นกิจกรรมใหญ่ภารกิจใหญ่สุดท้ายในชีวิตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องทราบไหมในฮัจญ์วะดะฮัจญ์อำลาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีอายะห์อัลกุรอานที่เป็นอายะห์ท้ายๆที่บอกว่าอิสลามสมบูรณ์แล้วถูกประทานลงมาในวันอาราฟะห์ฮัจญ์นี่คือการรวมตัวกันครั้งใหญ่ที่ไม่เคยมีการรวมตัวของบรรดามุสลิมในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรวมตัวจำนวนมากขนาดนั้นมาก่อนซอฮาบะห์แสนกว่าคนบางรายงานบอกว่า หนึ่งแส นสี่หมื่น คนจำนวนมหาศาลและมาร่วมทำฮัจญ์กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนแบบมหาศาลแล้วก็ช่วงขณะนั้นเนี่ยท่านนบีนำประกอบพิธีฮัจญ์ด้วยกับตัวเองซอฮาบะห์ครอบครัวท่านนบีทุกคนภรรยาท่านนบีทุกคนร่วมทำฮัจญ์หมดลูกของท่านนบีตอนนั้นเหลือคนเดียวคือท่านหญิงฟาติมารอฎิยัลลอฮุอันฮาครอบครัวคนใกล้ชิดกับท่านนบีซอฮาบะห์ทั้งใกล้ทั้งไกลมาทำฮัจญ์กับท่านนบีทั้งหมดระหว่างทางกิโลเมตรที่เท่านั้นเท่านี้ผมไปศึกษาเนี่ยโอ้โหมี story มีเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จริงๆเนี่ยเป็นเป็นหนังสือซีรีส์ที่ผมจะทำมันเป็นหนังสือใหญ่รวมเลยประมาณสี่เล่มแต่ว่าเล่มเนี้ยเป็นเล่มที่สองผมจะแจ้งข่าวดีว่ามันจะมีเล่มที่หนึ่งออกมาเปิดจองเร็วๆนี้แต่กำลังบอกกับคนที่ยังไม่ได้อ่านเล่มนี้พี่น้องต้องอ่านเล่มนี้เล่มนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราได้เห็นเหมือนกับเราได้ร่วมเดินทางผมใช้คำว่าไปฮัจญ์กับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าเราไม่ได้ไปฮัจญ์กับท่านนบีจริงๆแต่เราอ่านหนังสือเล่มนี้หรือหะดีษบทนี้แล้วรวมถึงบทเรียนต่างๆเยอะมากเลยนะครับเหมือนกับเราร่วมกองคาราวานการทำฮัจญ์กับท่านนบีนบีออกจากมะดีนะห์เมื่อไหร่ไปถึงมุซลิฟะห์อย่างไรอยู่พักมุซลิฟะห์หนึ่งวันหนึ่งคืนอย่างไรละหมาดที่มุซลิฟะห์อย่างไรเริ่มขออิหรอมอย่างไรซอฮาบะห์เนี่ยอยู่กับท่านนบีปฏิบัติอย่างไรบ้างมันจินตนาการนบีเริ่มไปที่กิโลเมตรที่สิบกิโลเมตรที่ร้อยก่อนจะเข้ามักกะฮ์นบีทำอะไรเหตุการณ์ระหว่างทางต่างมีอะไรบ้างนบีไปถึงมักกะฮ์แล้วตะวาฟกุดูมอย่างไรซอฮาบะห์ปฏิบัติอย่างไรสะแออย่างไรนบีแนะนำให้ซอฮาบะห์ทำฮัจญ์แบบตะมัตตุอย่างไรมีรายละเอียดต่างๆมากมายจนกระทั่งนบีไปที่อุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์นบีปฏิบัติอะไรบ้างอุกูฟตรงไหนแล้วก็สถานที่ต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ความสำคัญเนี่ยคืออะไรบ้างอยู่ในหนังสือเล่มหนังสือเล่มนี้พิมพ์มาจำนวนจำกัดแล้วก็ค่อนข้างหนาราคา สองพันห้าร้อย บาทคือทำแบบจัดเต็มแบบพี่น้องพิมพ์สีสีทั้งเล่มนะแล้วก็หนามากแล้วหลายคนได้อ่านแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ได้รับบทเรียนอย่างต่างๆอย่างมากมายถ้าใครสนใจวันนี้เล่มนี้ สองพันห้าร้อย นะได้ราคาโปร หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก่อนเล่มใหม่เล่มใหม่อยู่ในซีรีส์คู่มือฮัจญ์และอุมเราะห์ฉบับใคร่ครวญเล่มเล่มหนึ่งกำลังจะออกแต่นี่เล่มสองซึ่งเล่มหนึ่งเนี่ยยังไม่เปิดจองจะเปิดจองอินชาอัลลอฮ์ช่วงสิ้นเดือนหน้าอินชาอัลลอฮ์เดือนกันยายนประมาณปลายๆเดือนนะถ้าพี่น้องเป็น เอฟ ซี หนังสือชุดนี้เนี่ยก็เตรียมที่จะจองแต่ถ้าใครยังไม่ได้อ่านเล่มนี้ผมแนะนำก่อนนำไปศึกษาใครที่เคยไปทำฮัจญ์แล้วควรที่จะมารีวิวมาถือว่ามารีวิวก็คือว่าความทรงจำแต่อันนี้จะเป็นฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราจะนึกบรรยากาศต่างๆตามไปด้วยเหมือนกับฮัจญ์ที่เราเคยทำเราจะได้รีวิวความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นใครที่ยังไม่เคยไปทำฮัจญ์และมีโปรแกรมอยากที่จะไปทำฮัจญ์เร็วนี้หนังสือเล่มนี้ก็จะช่วยให้เราได้รู้ว่าท่านนบีปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างในช่วงทำฮัจญ์ mindset ท่านนบีเป็นอย่างไรหนังสือเล่มนี้จะบอกไว้ค่อนข้างจะละเอียดอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอีกเล่มหนึ่งชื่อว่า ฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างง่ายอันนี้จะเป็นเล่มบอกขั้นตอนทีละขั้นตอนอันนี้ไม่ได้บอกถึงตัวการทำฮัจญ์ของท่านนบีแต่มันจะเป็นเล่มแรกอันนี้เล่มสองจริงๆเนี่ยผมออกแบบมาว่าสี่เล่มเล่มแรกคือฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างง่ายจะบางกว่านี้นิดนึงนะแล้วก็ไปฮัจญ์กับนบีเล่มที่สามเนี่ยคือฮัจญ์มับรูรก็จะบอกถึงเอาอายะต่างๆที่พูดเกี่ยวกับการทำฮัจญ์และอุมเราะห์ทั้งหมดในอัลกุรอานเอามาใส่และถอดบทเรียนและเล่มสุดท้ายคือพาหัวใจไปหานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะเป็นเล่มสุดท้ายแต่ว่าจะทยอยออกดังนั้นใครยังไม่มีเล่มนี้เล่มนี้ราคา สองพันห้าร้อย โปรตอนนี้นะเหลือ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์และแถมหนังสือเล่มหนึ่งผมแปลมาก็คือสู่เป้าหมายแห่งการทำฮัจญ์เล่มนี้ก็ดีอาจารย์ผมเป็นคนเขียนนะครับแถมฟรีหนึ่งเล่มหรือถ้าใครสนใจพร้อมกันหนังสือซีรีส์เกี่ยวกับฮัจญ์และอุมเราะห์เนี่ยอีกเล่มหนึ่งพาหัวใจไปหาอัลลอฮ์เล่มนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทผมภรรยาผมเป็นคนเขียนจะเป็นแบบอ่านง่ายๆเล่มนี้จะเป็นประสบการณ์การทำฮัจญ์และอุมเราะห์ของภรรยาผมแล้วก็ที่เธอไปทำฮัจญ์กับผมในปีห้าแปดครั้งหนึ่งแล้วก็ในปีที่แล้วไปทำอุมเราะห์ด้วยกันพร้อมครอบครัวในอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เขียนเป็นหนังสือเล่มนี้เล่มนี้ก็จะเป็นแบบบทเรียนต่างๆลานตะวาฟลานสะแอนะครับที่ได้รับบทเรียนผ่านการทำฮัจญ์โดยตรงภรรยาผมก็คือนามปากกาพี่หนูดีถ้าใครสนใจคู่นี้นะครับสองเล่มนี้เนี่ยเล่มนี้ สองพันห้าร้อย เล่มนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ รวมกันก็ประมาณ สี่พัน กว่าแต่พิเศษถ้าสนใจคู่นี้นะเหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ น้อง ซี เอฟ สองเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็แถมสู่เป้าหมายแห่งการทำฮัจญ์หนึ่งเล่มเช่นเดียวกันถ้าใครสนใจพี่น้อง ซี เอฟ มาได้เลยครับจะสนใจเล่มนี้เล่มเดียว หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับสองเล่มคู่กัน สองเก้าเก้าศูนย์ นะครับก่อนที่หนังสือเล่มต่อไปผมอยากจะให้พี่น้องโดยเฉพาะเล่มนี้เนี่ยนะอยากให้ไปอ่านก่อนเพราะอีกเล่มนึงเนี่ยผมว่าคนที่มีเล่มนี้แล้วเล่มนึงต้องมีอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าใครยังไม่มีเล่มนี้แนะนำก่อนไปอ่านเบื้องต้นก่อนคนที่ติดตามจะบอกกับพี่น้องคนที่ติดตามเพจ Baan Muslim เนี่ยแล้วก็เป็น เอฟ ซี หนังสือนะผมอยากจะแนะนำว่าทุกเล่มหนังสือทุกเล่มของ Baan Muslim เราตั้งใจทำและเราไม่ใช่พิมพ์ทุกเล่มหมายถึงว่าเราจะพิมพ์เฉพาะหนังสือที่มันใช่จริงๆมันโดนจริงๆนะครับและนี่คือหนังสือที่เราคัดเลือกมาให้กับพี่น้องเราไปฮัจญ์กับนบีฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างง่ายเนื้อหาเนี่ยแม้จะเป็นเรื่องฮัจญ์พื้นฐานนะแต่จะไม่เหมือนกับในตลาดที่มีอยู่อินชาอัลลอฮ์รูปแบบการนำเสนอได้ต่างๆนะครับถ้าใครสนใจเล่มนี้นะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์พี่น้อง ซี เอฟ มาเลยหรือคู่นี้ก็จาก สี่พันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับเหลือแค่ สองเก้าเก้าศูนย์ พี่น้องรีบ ซี เอฟ มาก่อนหนังสือจะหมดนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์